คุณแม่สอนลูกมาดีมากเลยครับ ลูกรักนวลสงวนตัวดีมาก หอมแก้มพี่เปล่าหอมแก้มพี่เปล่า
หอมทีเดียว ทีเดียวอนุญาต
แม่แม่อนุญาตแล้วแม่อนุญาตแล้ว พี่งั้นพี่หอมนะพี่หอมนะ คนนี้ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรครับ สงสัยน้องง่วงนอนฮะ จริงๆ เดี๋ยวพี่จะกล่อมให้น้องนอนในเพลงต่อไปจริงๆครับ โอเคฮะ